สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์นะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ สี่ ธันวาคมถึง สิบ ธันวาคมนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นนะเนื่องจากว่าตอนนี้ดาวพฤหัสนะครับเป็นประธานสุภเคราะห์นะเป็นประธานฝ่ายดีทุกเรื่องเดินหน้าเต็มกำลังแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมีนคำว่าเกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังจะมีการเดินหน้าแล้วนะครับพอเดินหน้าปุ๊บเนี่ยสิ่งดีๆทั้งหลายมันก็จะเกิดขึ้นนะในสัปดาห์นี้ก็โดดเด่นมากๆนะครับและสัปดาห์นี้วันที่แปดนะวันที่แปดเนี่ยพระศุกร์จะเสริฐนะพระศุกร์ก็หมายถึงโภคทรัพย์หมายถึงการเงินสิ่งดีๆต่างๆเสริฐในทางโหราศาสตร์คือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะแล้วเดินหน้าไปเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับฉะนั้นจะมีโอกาสดีๆมากมายที่เกิดขึ้นเลยในสัปดาห์นี้นะรวมไปถึงเมื่อกี้อาจารย์พูดข้ามไปนะวันที่หกวันที่หกพระจันทร์จะเป็นมหาอุดด้วยนะอันนี้ในสัปดาห์นี้มันจะเกิดสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็เป็นวันตัดปีด้วยนะตัดปีก็คือตามจันทรคตินะครับสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งถือว่าขึ้นปีใหม่แล้วปีใหม่ทางจันทรคตินะอาจารย์ก็จะมีไปทำพิธีสวดสืบชะตาใหญ่นะครับแล้วก็จะไปลอยเคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรที่แม่น้ำสามแพร่งนะพวกเราก็จะเดินทางกันไปที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เดินทางกันในวันที่แปดถ้าใครสนใจตอนนี้ยังมีเวลานะอยากจะฝากทำพิธีฝากดวงทำพิธีนะติดต่อที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะ จะให้วันสุดท้ายคือวันที่เจ็ดเท่านั้นนะครับท่านต้องรีบติดต่อไปนะไม่งั้นก็หมดแล้วเพราะมันขึ้นปีใหม่ไปแล้วนะวันที่แปดนะเป็นวันที่อาจารย์จะเดินทางไปทำพิธีนะที่แม่น้ำสามแพร่งแล้วนะครับฉะนั้นจะรับได้ถึงวันที่เจ็ดนะ ปี สองห้าหก ดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ คราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ละลัคนาเลยนะจะเป็นยังไงกันบ้างนะลัคนากรกฎ นะลัคนากรกฎในสัปดาห์นี้ท่านอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะจากเรื่องเก่าๆนะเรื่องเก่าๆนะกรกฎนะเดี๋ยวกรกฎจะงงอ้าวทำไมโอ้ทุกคนเขาดีกันหมดเลยอ่ะแล้วทำไมอันนี้มีปัญหาคืออาจารย์บอกไว้มันเป็นเรื่องเก่าๆนะเป็นเรื่องเก่าเรื่องค้างคาเรื่องคนในครอบครัวนะมันจะทำให้วุ่นวายใจต้องดิ้นรนต้องอึดอัดนะหรือคิดมากนะคือแนะนำก็คือให้มีสติและปล่อยวางนะครับต้องมีสติและปล่อยวางนะไม่ต้องรีบนะช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะไม่งั้นเราก็จะเครียดไปด้วยนะครับนะ อ้าวต่อไปลัคนาเมษนะ ชาวลัคนาเมษสัปดาห์นี้เนี่ยนะ สิ่งที่ดิวมานานหรือสิ่งที่ติดต่อประสานงานมาเนี่ย นะอะไรที่รอคอยอยู่อะไรที่ล่าช้าอยู่มันจะเดินหน้านะครับเกิดการเดินหน้านะสิ่งที่รอคอยเดินหน้ามีโชคมีลาภนะและมีโชคจากการเดินทางใครเดินทางไปที่ไหนเนี่ยใครจะเดินทางไปทำพิธีสืบชะตาใหญ่กับอาจารย์เนี่ยจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากแล้วเนี่ยโดดเด่นมากนะครับ ต่อไปลัคนาพิจิกนะครับ สัปดาห์นี้เรียกว่าบุญกุศลหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะชาวลัคนาพิจิกใครที่สะสมผลบุญบารมีมาเพียงพอแล้วสัปดาห์นี้จะเดินหน้าเต็มกำลังเลยนะครับชาวลัคนาพิจิกโดดเด่นมากเลยนะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสนะเดินหน้าดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะเดินหน้านะดาวพระศุกร์ก็เสิร์ชนะเสิร์ชในภพการเงินนะมีความโดดเด่นบุญวาสนาหนุนนำนะใครที่ รอคอยใครที่ติวงานใครที่ทำอะไรมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบลาภลอยเลยนะอยู่ดีๆได้ฟุกๆอย่างนี้เลยนะครับโดดเด่นมากทีเดียวนะ ต่อไปลัคนาเมถุนนะ ชาวเมถุนเนี่ยสัปดาห์นี้ฟังให้ดีนะ ตัวเรานั่นแหละจะเป็นจุดเปลี่ยนนะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะตัวเราต้องเอาตัวเราเข้าไปแก้ไขเอาเข้าไปคุยเอาเข้าไปขับเคลื่อนให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราต้องการนะอย่าอยู่เฉยอย่ารอคอยอย่าอาศัยผู้อื่นนะแต่ตัวเรานี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงโอกาสดีๆความสำเร็จนะ ทุกอย่างจะเข้ามาในสัปดาห์นี้ได้เกิดจากตัวเราสมมติเราต้องการผู้อุปถัมภ์เราก็ไปร้องขอนะขอความช่วยเหลือเราต้องการเงินกู้เราก็ไป action อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัวเราจะเป็นจุดเปลี่ยนนะต่อไปลัคนากันย์นะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยนะถือว่า ชีวิตก้าวหน้าการงานเดินหน้าดีทีเดียวนะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสตอนนี้เล็งดวงชะตาอยู่ พอเล็งดวงชะตาอยู่แล้วคราวนี้เดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะฉะนั้นสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในดวงชะตาเลยนะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยพักองศาคือเดินถอยหลังมานานมันทำให้เกิดการรอคอยชาวลัคนากันก็รอคอยอึดอัดใจรอคอยไปนะครับแต่พอดาวพฤหัสเดินหน้าตั้งแต่วันที่สามธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยโอ้โดดเด่นเลยนะโดดเด่นมากและมีดาวพระศุกร์นะครับจะเสิร์ชในวันที่แปดไปเป็นมหาจักรนะฉะนั้นพอเสิร์ชไปร่วมกับดาวพระพุธโอ้โหมันการงานเดินหน้าโดดเด่นหนักแน่นปึกเป็นปึกแผ่นอย่างเงี้ยนะครับ โดดเด่นมากทีเดียวสิ่งที่รอคอยจะสมเร็จสมปรารถนามีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้อุปถัมภ์มาช่วยเหลือได้ทันเวลานะมันกำลังจะหมดเส้นตายแล้ววันสุดท้ายโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะชาวลัคนากันก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ ต่อไปลัคนามีน ชาวลัคนามีนอย่างที่บอก ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะฉะนั้นชาวลัคนามีนจากที่เบื่อเซ็งรอคอย ไม่รู้ทิศทางเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งใช้ชีวิตไปวันๆคราวนี้มันมีทิศทางแล้วมันมั่นอกมั่นใจทุกอย่างดีหมดเลยการเงินก็ดีการงานก็ดีมิตรสหายเก่าก็มาเกื้อกูลลูกค้าเก่าก็มาให้ออเดอร์อีกแล้วนะเรียกว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปลัคนาธนูนะครับ ชาวลัคนาธนูในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่า จะมีสิ่งสำคัญก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวต้นกำเนิดครอบครัวตัวเองครอบครัวพ่อแม่พี่น้องครอบครัวแฟนแฟนและลูกมันจะเกื้อกูลกันหวานชื่นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากเดิมลูกไม่ฟังพอเราพูดปุ๊บอ้าวฟังเออหรือแฟนไม่เคยฟังเลยเดี๋ยวพอพูดปุ๊บมันจะฟังกันแล้วในสัปดาห์นี้โดดเด่นนะครับทำให้มีข่าวดีมีความสุขแต่ระวังจิตนึงนะระวังนิดนึง มันจะปวดเมื่อยปวดเส้นปวดเอ็นปวดอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะเออมันมันมันจะทำให้มีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยอย่างนี้นะ ต่อไปลัคนาพฤษภนะครับ ชาวพฤษภเนี่ยนะในสัปดาห์นี้บางคนอาจจะมีความวิตกกังวลนะมีความกังวลใจบางอย่างในเรื่องครอบครัวนะหรืออาจจะมีใครเจ็บป่วยแล้วเราต้องดูแลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความกังวลในจิตใจนะส่วนข่าวดีเนี่ยนะก็ตัวเองเนี่ยแหละจะสร้างโชคนะจะมีโชคมีลาภมีอะไรต่างๆมีโอกาสดีๆนะโดดเด่นนะครับ ต่อไปลัคนาตุลนะครับ สัปดาห์นี้จะมีโชคมีข่าวดีนะเรื่องหน้าที่การงานต่างๆนะเรื่องบริวารต่างๆนะตรงนี้ก็จะมีข่าวดี ใครเจ็บป่วยก็จะหายป่วยนะแต่ตัวบริวารอาจจะมีเจ็บป่วยเพิ่มอะไรเงี้ยนะเราก็เน้นนะให้เน้นชาวลัคนาตุลสื่อสารให้ชัดเจนสมมติเราเจ็บป่วยเราต้องบอกอาการให้ชัดเจนหรือบริวารเจ็บป่วยก็ต้องบอกบริวารให้ชัดเจนด้วยนะเวลาไปบอกอาการอะไรเงี้ยนะไม่งั้นมันจะวินิจฉัยคลาดเคลื่อนล่าช้า ลัคนามังกรนะครับ สัปดาห์นี้ เรียกว่า งานเบื้องหลังต่างๆงานประสานงานงานดิวงานสิ่งที่เราช่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะ เป็นผู้เจรจาเป็นผู้เชื่อม connection ต่างๆในสัปดาห์นี้มีโอกาสข่าวดีสำเร็จสมปรารถนานะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตามากมายแล้วก็มีทุกขลาภเพิ่มด้วยนะคำว่าทุกขลาภมันอาจจะเสียบางอย่างเพื่อได้บางอย่างอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังรัดกุมเอาไว้นะครับมีสติรอบคอบนะ ต่อไปลัคนาสิงห์นะครับ ในสัปดาห์นี้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยจิตใจจะมีความมุ่งมั่นกับหน้าที่การงาน มุ่งมั่นกับอนาคตบางอย่างนะแล้ววางหลงลืมสัญญาที่ให้ไว้กับคนในครอบครัวสัญญาที่ให้กับลูกสัญญาที่ให้กับลูกหลานบริวารอย่างเงี้ยนะครับให้ระวังเราอาจจะหลงลืมอะไรบางอย่างทำให้ลูกหลานงองแงงอนไปนะเอ่อบางคนลูกอาจจะป่วยงอแงอะไรเงี้ยตกลงว่าจะไปนั่นตกลงว่าจะไปนี่แล้วลืมอะไรเงี้ยนะครับเพราะเรามุ่งมั่นกับงานมากนะ ต่อไปลัคนาสุดท้ายครับลัคนากุมครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยนะถือว่าโดดเด่นมากเลยนะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะเป็นประธานสุภเคราะห์ด้วยเดินหน้าเต็มกำลังแล้วเป็นเกษตราธิบดีด้วยโอ้โห มันไม่มีอะไรเด่นไปกว่านี้แล้วสามเด้งเลยนะฉะนั้นการเงินดีโชคลาภดีโดดเด่นนะพอการเงินดีหน้าที่การงานก็ดีไปด้วยนะเรื่องที่ต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตก็จะเกิดขึ้นเราก็ต้องมีการวางแผนนะชาวลัคนากุมเนี่ยนะการการงานก็เกิดโอกาสดีๆเป็นราชาโชคด้วยนะครับแล้วมันจะมีสิ่งที่ให้ตัดสินใจในสัปดาห์นี้นะชาวลัคนากุมอาจจะต้องคิดนะว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีแบบนั้นดีเนี่ยตัดสินใจในสัปดาห์นี้ก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไร ท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ และก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวง เพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยนะครับ จะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ ท่านเข้ามาพูดคุยกัน ติดต่อสื่อสารกันนะครับ รับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับ แต่ไม่มาถามดวงนะ อาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับ อาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะ เรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆ เราคุยกันได้นะครับ ส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติ หรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ ก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ จะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับ อาจารย์มีไลฟ์สดนะ ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับ ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กัน ใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ย สี่โมงถึงหกโมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับ สนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ สิบโมงถึงเที่ยง ใครมาคุยกันสดๆ วันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วย ท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะ ส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับ ใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆ ก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ